สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำผัดดอกกุ้ยช่ายนะคะ ดอกกุ้ยช่ายผัดตับค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีดอกกุ้ยช่ายอ่อนๆนี่ค่ะ อ่อนมากๆเลยนะคะ มีกระเทียมสับ มีตับนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะคะ ซึ่งเราใช้ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อน น้ำมันหอยหนึ่งช้อนนะคะ น้ำตาลตามชอบ แล้วก็ผงปรุงรสใส่น้ำลงไปเลยนะคะ อันนี้เอาน้ำสะอาดผสมนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมสับนะคะ ลงไปผัดให้หอมนะคะ นี่นะคะ พอกระเทียมเราเริ่มเหลืองจะหอมแล้วนะคะ ก็เอาตับลงไปเลยค่ะ ผัดให้ตับประมาณนี้นะคะ ใส่ดอกกุ้ยช่ายไปเลยนะคะ จากนั้นก็ผัดค่ะ เติมซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำเล็กน้อยนะคะ อันนี้ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าดอกกุ้ยช่ายของเราจะได้หอมนะคะ แล้วตับนี่ก็คือจะสุกพอดีพร้อมกับดอกกุ้ยช่ายเลยนะคะ นี่ค่ะ ไฟแรงเลยนะคะ น้ำก็เล็กน้อยนะคะ พอดอกกุ้ยช่ายเราใกล้จะสุกนะคะ เราชิมรส ขอน้ำเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ ดอกกุ้ยช่ายเราก็สุกพอดีกับตับเลยนะคะ ใส่พริกไทยป่นโรยหน้าไปเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ผัดดอกกุ้ยช่ายหรือดอกไม้กวาดนะคะ ที่เราเรียกทั่วไปใส่ตับ จะเป็นอะไรที่ผัดกินแล้วเข้ากันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยแบบนี้เลยค่ะ